รองเท้า Adidas Copa คู่นี้นะครับมาในสภาพขาดเล็กน้อยนะครับ หนังเสื่อมนิดนึงนะครับ ช่วงปลายเท้า ก็ทำการผ้าล็อกพันไว้นะครับ เราก็มารื้อออกครับทำความสะอาดใหม่ ลูกค้าน่าจะเหยียบกับระเบิดมานะครับคู่นี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเราจะทำออกมาในลักษณะไหน ก่อนอื่นก็ลงน้ำยานะครับทำความสะอาดรองเท้าไปก่อนเลยครับ เพื่อให้ง่ายต่อการซ่อมของเรานั่นเอง นี่ครับพอซักไปหนึ่งรอบเสร็จก็จะเป็นพวกคราบผ้าล็อกนะครับ หนังช่วงหน้าเนี่ยมันค่อนข้างเปื่อยหลายจุดนะครับ ก็ทำการรื้อพื้นออกครับ เราจะทำการเปลี่ยนพื้นแต่เป็นพื้นปุ่มเหล็กนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเจีย upper เก่านะครับ ที่มันมีคราบผ้าล็อกแล้วก็ใช้ทินเนอร์มาเช็ดคราบกาวต่างๆออก แล้วเราก็ทำการตัดแต่งหนังนะครับ หนังที่ใช้เนี่ยเป็นหนังแท้นะหนังสีดำจะนำมาประกบครอบหัวแล้วก็ประกบส่วนกลางนะครับสองส่วนทำการประกบไปเลยครับ
เยี่ยมแล้วล่ะ
พื้นที่ใช้เนี่ยเป็นพื้นปุ่มเหล็กนะครับ ก็ทากาวที่ตัว upper ทากาวที่ตัวพื้นนะครับ อันนี้เป็นหนังชิ้นที่สองที่เราจะประกบเข้าหากัน นี่ครับ ใช้เป็นส่วนกลางนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็นำพื้นนะครับมาประกบเข้าหากัน แล้วก็ทุบๆนะเพื่อไล่ความชื้นอีกทีนึง แล้วก็นำเข้าเครื่องอัดกาวครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเย็บรอบด้วยสาย พี อี เส้นสีฟ้านะครับ เป็นเส้นคู่ ส่วนที่ปะหนังก็จะเย็บเป็นเส้นสีดำนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำการเจาะรูครับ เนื่องจากเราปะหนังเข้าไปนะครับ เจาะรูเพื่อให้ได้ร้อยเชือกเหมือนเดิมครับ เสร็จก็จะออกมาประมาณนี้ครับ งานปะหนังครอบหัว เปลี่ยนพื้นเป็นปุ่มเหล็ก อัดกาวเย็บรอบครับ ซ่อมรองเท้าบั๊กโจ้ลพบุรีขอบคุณครับ